สวัสดีครับ พวกเรามาจากกลุ่มโครงงาน การพัฒนาขั้นตอนวิธีการประมาณค่าจำนวนอตรรกยะในรูปแบบเศษส่วน โดยใช้ทฤษฎีลำดับฟาเรย์ ผู้จัดทำโครงงานได้แก่ นายณัฐพล เจพงศ์
นายธนาธิป บุญเกื้อสง
และดิฉัน นางสาว Similun วงศ์ตั้นหิ่น
ที่ปรึกษา อาจารย์ที่ปรึกษาโครงงาน ได้แก่ นางสาวสุรีพร แซ่ตัน อาจารย์ที่ปรึกษาพิเศษ ได้แก่ นายกิลาบเลงสะ และนางสาวณัฐวรนาถไหมตีบ จำนวนอตรรกยะ เป็นจำนวนที่มีบทบาทสำคัญในทางคณิตศาสตร์ คือจำนวนที่ไม่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ เมื่อเศษและส่วนเป็นจำนวนเต็ม ซึ่งมักจะปรากฏค่าออกมาในลักษณะที่ไม่รู้จบและไม่มีรูปแบบซ้ำ เช่น ค่าพาย ค่ารากที่สองที่ถอดไม่ลงตัว หรือว่าค่า e ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ แต่นักคณิตศาสตร์ได้ทำการประมาณค่าของจำนวนอตรรกยะบางตัวไว้ เช่นค่าพายให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ก็คือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด หรือว่าอีกค่าหนึ่งคือ สามร้อยห้าสิบห้า ส่วนด้วย หนึ่งร้อยสิบสาม ที่มีค่าความคลาดเคลื่อนน้อยกว่า ยี่สิบสองส่วนเจ็ด เพื่อความสะดวกในการคำนวณ อย่างไรก็ตาม จำนวนอตรรกยะอื่นๆ กลับไม่มีการประมาณค่าในรูปของเศษส่วนที่เป็นระบบอย่างชัดเจน ดังนั้น โครงงานของพวกเราจึงมีความสนใจที่จะประมาณค่าจำนวนอตรรกยะออกมาในรูปแบบของเศษส่วน โดยจะมีการประยุกต์ใช้ลำดับฟาเรย์ ลำดับฟาเรย์เป็นการหาค่าของเศษส่วนที่อยู่ระหว่าง ศูนย์ ถึง หนึ่ง โดย p ส่วน q จะน้อยกว่า p บวก r ส่วนด้วย q บวก s และจะน้อยกว่า r ส่วนด้วย s ซึ่งมีการนำไปประยุกต์ใช้ในงานที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ตัวเลข เศษส่วน หรือการประมาณค่า โดยเมื่อเรามีค่าเศษส่วนสองค่า และมีค่าจริงอยู่ระหว่างสองค่าดังกล่าว หากมีการหาจำนวนที่อยู่ระหว่างสองค่านั้นได้ เราก็จะได้ค่าความคลาดเคลื่อนที่น้อยกว่าหนึ่งในสองค่านั้นเสมอ โดยลำดับฟาเรย์สามารถลดค่าความคลาดเคลื่อนระหว่างค่าที่แท้จริง กับค่าประมาณได้อย่างมีประสิทธิภาพ วัตถุประสงค์ของโครงงานคือ หนึ่ง เพื่อศึกษาหาขั้นตอนวิธีในการประมาณค่าจำนวนอตรรกยะเป็นเศษส่วน ด้วยวิธีการบวกซ้ำและประยุกต์ใช้ลำดับฟาเรย์ สอง เพื่อเปรียบเทียบค่าความคลาดเคลื่อนที่เกิดขึ้นจากค่าประมาณที่ได้ และค่าจริง สมมุติฐานของโครงงานคือ แนวคิดที่สร้างขึ้นมาจะสามารถประมาณค่าจำนวนอตรรกยะให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ โดยมีค่าความคลาดเคลื่อนของการประมาณน้อยกว่า ห้าคูณสิบ ยกกำลังลบหก ตัวแปรที่โครงงานของเราศึกษาได้แก่ ตัวแปรต้น คือจำนวนอตรรกยะ ตัวแปรตาม คือค่าประมาณที่ได้ในรูปของเศษส่วน และค่าความคลาดเคลื่อนจากค่าจริงที่ได้ ตัวแปรควบคุม คือค่าจำนวนตำแหน่งหลักทศนิยมที่พิจารณาในแต่ละครั้ง
ถัดมาก็คือขั้นตอนการดำเนินการ ตัวอย่างที่หนึ่ง ทำการประมาณค่ารากที่สองของสองเป็นเศษส่วน โดยทำการบวกซ้ำค่าจำนวนอตรรกยะ จนกว่าจะมีผลลัพธ์ใกล้เคียงจำนวนเต็มสองจำนวน รากที่สองของสองมีค่าประมาณเป็น หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่สอง เมื่อทำการบวกซ้ำสองครั้ง จะมีค่าประมาณเป็น สองจุดแปดสองแปดสี่ และเมื่อทำการบวกซ้ำสามครั้ง มีค่าประมาณเป็น สี่จุดสองสี่สองหก เมื่อบวกซ้ำไปจนถึงครั้งที่ เจ็ดสิบ จะมีค่าประมาณเป็น เก้าสิบแปดจุดเก้าเก้า เมื่อบวกซ้ำไปจนถึงครั้งที่ เก้าสิบเก้า มีค่าประมาณเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ สามารถนำมาเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนเต็ม ได้เท่ากับ เก้าสิบเก้า และ หนึ่งร้อยสี่สิบ เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนโดย รากที่สองของสอง มีค่าประมาณเป็น เก้าสิบเก้า ส่วน เจ็ดสิบ และ หนึ่งร้อยสี่สิบ ส่วน เก้าสิบเก้า หาจำนวนที่อยู่ระหว่างสองค่าเศษส่วนนั้นโดยใช้ลำดับฟาเรย์จะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บวก เก้าสิบเก้า ส่วน เก้าสิบเก้า บวก เจ็ดสิบ มีค่า สองร้อยสามสิบเก้า ส่วน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ซึ่งมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ส่วน เก้าสิบเก้า แต่น้อยกว่า เก้าสิบเก้า ส่วน เจ็ดสิบ นำค่าเศษส่วนที่ได้จากการประมาณไปหาค่าความคลาดเคลื่อนจากค่าจริงจะได้ รากที่สองของสอง ลบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ส่วน เก้าสิบเก้า มีค่าความคลาดเคลื่อน เจ็ดจุดสองหนึ่งสี่แปดสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบห้า รากที่สองของสอง ลบ เก้าสิบเก้า ส่วน เจ็ดสิบ มีค่าความคลาดเคลื่อน ลบ เจ็ดจุดสองหนึ่งห้าหนึ่งเก้า คูณ สิบ ยกกำลังลบห้า และรากที่สองของสอง ลบ สองร้อยสามสิบเก้า ส่วน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า มีค่าความคลาดเคลื่อน หนึ่งจุดสองสามเจ็ดแปดเก้า คูณ สิบ ยกกำลังลบห้า ในตัวอย่างที่สอง เราจะทำการประมาณค่ารากที่สองของสอง เป็นเศษส่วนด้วยการบวกซ้ำที่มากขึ้น ซึ่งมีค่า สามพันสามร้อยหกสิบสาม ส่วน สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด มีค่ามากกว่า หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสาม ส่วน เก้าร้อยแปดสิบห้า แต่น้อยกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ส่วน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสาม สามารถหาค่าความคลาดเคลื่อนได้โดย รากที่สองของสอง ลบ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสาม ส่วน เก้าร้อยแปดสิบห้า มีค่าความคลาดเคลื่อน สามจุดหกสี่สี่ศูนย์สี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบเจ็ด รากที่สองของสอง ลบ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ส่วน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสาม มีค่าความคลาดเคลื่อน ลบ สามจุดหกสี่สี่ศูนย์สี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบเจ็ด และรากที่สองของสอง ลบ สามพันสามร้อยหกสิบสาม ส่วน สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด มีค่าความคลาดเคลื่อน ลบ หกจุดสองห้าสองหนึ่งแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบแปด และนี่คือตัวอย่างการประมาณค่าจำนวนอตรรกยะอื่นๆ
ผลการดำเนินการศึกษา การประมาณค่าจำนวนอตรรกยะเป็นเศษส่วน จากการศึกษาตัวอย่างข้อที่ หนึ่ง และ สอง จะได้ รากที่ สอง ของ สอง ประมาณ เก้าสิบเก้า ส่วน เจ็ดสิบ หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบ ส่วน เก้าสิบเก้า หรือ สองร้อยสามสิบเก้า ส่วน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า หรือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสาม ส่วน เก้าร้อยแปดสิบห้า หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ส่วน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสาม หรือ สามพันสามร้อยหกสิบสาม ส่วน สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ซึ่งจะมีค่าความคลาดเคลื่อนที่ต่างกันไป ทางคณะผู้ศึกษาจึงสรุปเป็นความสัมพันธ์ได้ดังนี้ R ประมาณ n ใหญ่ส่วน n เล็ก เมื่อ R คือค่าจริง n ใหญ่คือจำนวนเต็มจากการประมาณที่ใกล้เคียง และ n เล็กคือจำนวนครั้งที่บวกซ้ำ ค่าความคลาดเคลื่อน ค่าความคลาดเคลื่อนจากค่าจริงและค่าประมาณสามารถหาได้จากความสัมพันธ์ดังนี้ เดลต้าเท่ากับ R ลบ n ใหญ่ส่วน n เล็ก เมื่อเดลต้าคือค่าความคลาดเคลื่อนจากค่าจริง R คือค่าจริง n ใหญ่คือจำนวนเต็มจากการประมาณที่ใกล้เคียง และ n เล็กคือจำนวนครั้งที่บวกซ้ำ ซึ่งจากการศึกษาตัวอย่างในการหาค่าความคลาดเคลื่อนพบว่ายิ่งจำนวนในการบวกซ้ำมากขึ้นทำให้ค่าความคลาดเคลื่อนลดน้อยลง สังเกตได้จากค่า เก้าสิบเก้า ส่วน เจ็ดสิบ และ หนึ่งร้อยสี่สิบ ส่วน เก้าสิบเก้า ในตัวอย่างข้อที่ หนึ่ง มีค่าความคลาดเคลื่อนจากค่าจริง ซึ่งคือ รากที่ สอง ของ สอง มากกว่าค่า หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสาม ส่วน เก้าร้อยแปดสิบห้า และ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ส่วน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสาม ในตัวอย่างข้อที่ สอง สรุปผลการศึกษา จากการศึกษา คณะผู้ศึกษาได้สรุปขั้นตอนวิธีในการประมาณค่าจำนวนอตรรกยะเป็นเศษส่วน ด้วยวิธีการบวกซ้ำและประยุกต์ใช้ลำดับฟาเรย์ ดังนี้ หนึ่ง ทำการบวกซ้ำค่าจำนวนอตรรกยะ จนกว่าจะมีผลลัพธ์ใกล้เคียงจำนวนเต็ม สอง เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วน โดย R ประมาณ n ใหญ่ส่วน n เล็ก เมื่อ R คือค่าจริง n ใหญ่คือจำนวนเต็มจากการประมาณที่ใกล้เคียง และ n เล็กคือจำนวนครั้งที่บวกซ้ำ สาม ทำการบวกซ้ำค่าจำนวนอตรรกยะ จนกว่าจะมีผลลัพธ์ใกล้เคียงจำนวนเต็มอีกจำนวน จากนั้นหาจำนวนที่อยู่ระหว่างสองค่าเศษส่วนนั้นโดยใช้ลำดับฟาเรย์จะได้ n ใหญ่หนึ่งบวก n ใหญ่สอง ส่วน n เล็กหนึ่งบวก n เล็กสอง มากกว่า n ใหญ่หนึ่งส่วน n เล็กหนึ่ง แต่น้อยกว่า n ใหญ่สองส่วน n เล็กสอง จากการศึกษาสามารถหาค่าความคลาดเคลื่อนได้โดย เดลต้าเท่ากับ R ลบ n ใหญ่ส่วน n เล็ก เมื่อ เดลต้าคือค่าความคลาดเคลื่อนจากค่าจริง R คือค่าจริง n ใหญ่คือจำนวนเต็มจากการประมาณที่ใกล้เคียง และ n เล็กคือจำนวนครั้งที่บวกซ้ำ จากการศึกษาเรื่องค่าความคลาดเคลื่อน ทางคณะผู้ศึกษาสามารถสรุปได้ว่า เศษส่วนที่เกิดจากการบวกซ้ำค่า n ที่มากขึ้น มีผลทำให้ค่าความคลาดเคลื่อนลดน้อยลง กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ